พากันย่างมาเขตเมืองเก่าค่ะหลังจากกินอาหารเรียบร้อยแล้วก็ย่อยไม่น้อยก็ย่างช้อปปิ้งไป ตรงนี้จะเป็นพระราชวังนะคะ มหาราชวัง ของราชวงศ์สวีเดนนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็มีอันว่างว่างว่างย่อยอีกอยู่ค่ะว่างส่วนโตอยู่
เมื่อบางคนผู้ทอดคนผู้ทอดมาจากอันมาเบื้องหลวง
เหมือนหอบเบิ่ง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 ผู้ลังคนเบิ่ง
สาวผู้ทอดสาวผู้ทอด
เบิ่ง ย่านแต่บ่ได้ซื้อเบิ่งหอบหมอบ อากาศดีดีค่ะอากาศร้อนคักละ บ่ได้ย่างขึ้นไปแล้วค่ะแม่ปูปีนบ่ไหว มันสูงเกินไปแม่ปูย่างขี้ข้านย่างขึ้นไปมันขึ้นบ่ไหวแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรถบัสที่ว่า มาจอดรับส่งคนลงเรือนะคะ อืม ห้องน้ำ อุ้ย อืม ข้างในมันก็จะมีเป็นอ่าข้างในตรงข้างล่างนี่มันก็จะเป็นอ่าพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของอ่าราชวงศ์นะคะที่แบบแสดงพวกเครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องใช้ของ ของ ราชวงศ์ต่างๆนะคะ ข้ามถนนแม่ย่ายมันบ่ได้มีอันนั้นเด้ นั่นไงซากุระตรงไหน
นี่ไงก็บอกว่าป่าซากุระฉันก็บอกแล้วไงว่าเดินตรงมา
เนี่ยค่ะ ข้างในน่ะจะเป็น พิพิธภัณฑ์นะคะรู้สึกว่าจะเขาเขาชมฟรีค่ะจะเป็นเสื้อผ้าของกษัตริย์ ราชินีตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ สมัยแรกๆของสวีเดนเลยบ่แม่นโอ้แม่ปูบ่ผิดบ่แม่นนั่นดึกดำบรรพ์ เนี่ยรถบัสก็จะมาจอด เวลาพวกแม่ใหญ่หน่อยเมืองที่เขาจะมาเรือกันเห็นบ่ค่ะ จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือสำราญนะคะ เขาจะก็มาลงเรือนี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ปูว่าสิพายางไปเบิง อ่าสวน สวนดอกซากุระนะคะ หน้าฮ้อนคงจะสวยกัน ฮะ ปูคือเห็นแต่คนย้ายปูคือบ่เห็นดอกไม้
ไปดอกไม้นะ
เอาติ หลายกับไปตัวเดียางมาละแม่
ถ้าเป็นไปเบื้องเรื่องของมัน กูสตาร์ฟก่อนค่ะด้านหน้าพระราชวังก่อน
ก็จะเป็น ท่าเรือนะคะ ท่าเรือสำราญต่างๆมันก็จะมีเขียนไว้ว่าเรือมันไปไปเกาะใดแน่ค่ะ ก็จะมีเขียนไว้ว่าไปไปเกาะใดเกาะใดอันนี้จะเป็นเรือน้อยค่ะ ส่วนเรือใหญ่จุดนู้นนนค่ะ ใกล้ๆนนเดี๋ยวแม่ปูซูมให้เบิ่งนะ ขอลำใหญ่ๆนนค่ะ นี่ด้านหน้าพระราชวังนะคะ นี่ด้านหน้าของพระราชวัง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเรือมันก็มีเรือเรือฟังทางนี่เขาก็จะจอดเป็นเป็นร้านอาหารนะคะ อืมให้เป็นร้านอาหารเนี่ยคนไปนั่งกินบรรยากาศเอายามมื้อแลงหรือว่าแดดดีๆมื้อนี้แดดดีค่ะค่ะ ไม่ยายหน่อยอยู่ฟังพุ่นอยู่ฟังได้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยายหน่อยไม่ยายหน่อยอยู่ทางไหน พี่น้อยอยู่ไหน เสียใจอะไรไม่ยายหน่อย ก็จับขึ้นรถไปทางไหนแล้ว <laughs> เอ้ามันขึ้นรถบัสนี้เข้าไปแล้วบ่ อืมตรงนั้นจะเป็นเรือไวกิ้งใหญ่ๆเห็นเสากระโดงมั้ค่ะสามเสาน่ะ เป็นเป็นเรือไวกิ้ง เรือโบราณค่ะ แม่ปูขันจะย่างให้ไปเห็นมันก็ไก่โพดอันยืนอยู่นี่มันก็บังเดี๋ยวแม่ปูพยายามซูมให้ ซูมให้เห็น อากาศดีคนก็มานั่งชิวๆกัน นักท่องเที่ยวก็หลายค่ะมันเป็นเมืองหลวงเนาะค่ะเนาะเมืองใหญ่ สารพัด คน
Och jag har det här, jag
โนนค่ะเห็นบ่ค่ะ ที่เป็นเสาสามเสาเดี๋ยวแม่ปูจะซูมให้ดูเดี๋ยวต้องไปตรงจุดตรงรูปปั้นว่ามันก็จะค่อยเห็นวิวชัด แม่ปูพายางไปอีกแป๊บนึงกัน เห็นเป็นเรือเรือนะคะเห็นบ่ค่ะ เป็นเรือโบราณ ลำใหญ่เสากระโดงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปปั้น พระมหากษัตริย์นะคะจะบ่รู้ว่าองค์ที่เท่าใดนะคะ ไม่ได้หน่อยเอิญแม่ปูอะไรนะแม่ปูขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไป อันสวนนี่แหละค่ะที่เขาว่าอันสต็อกโฮล์มเมียนสวนซากุระซากุระกัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงอัน ช่วงมันโรยช่วงมันร่วงมันโรยแล้วไหมค่ะดอกมันเลยบ่จำบ่สดปานใดแล้วมันร่วงแล้วแล้วเบิ่งคน เบิ่งคนเด้อค่ะคนว่าแม่นหมดไหมค่ะเบิ่งดูเบิ่งดู ป่านมีงานเทศกาลยังอะโลดเว้ย อ๋อเวลาเขาจัดมีซัมเมอร์ล่ะเวลาร้องเพลงกันนะก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตไทยอยู่นี่ โอ้คนอย่างซ้ำนี่ก็เป็นสวรรค์ของของเมืองนอกเลยเด้ค่ะ เป็นสวรรค์เลยเด้ แดดซ้ำนี่อากาศจังสีเบิ่งเบิ่งพากันหอบลูกหอบหลานพากันนะนอนเมบอลือดาลาดกัน สะอ่อนแดดกันอันนี้ก็จะเป็นหญ้าหญ้าเทียมค่ะ อ๋อ พวกคณะแม่ปู่มาช่วงที่ว่าซากุระมันนั่นกำลังโรยล่ะค่ะ เลยบ่ค่อยงามปานใด ปกติอันอันเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้วอะค่ะ เดือนที่แล้วนั้นมันยังคงงามอยู่ค่ะยังบ่ทันได้ร่วงหลายปานใดตอนนี้ร่วงคักละ ร่วงหลายละคนกะปานหมดอรรถค่ะ มันจะมาแต่ไส นักท่องเที่ยวต่างชาติ สารพัดต้องคอยระวังเจ้าของเพราะว่ามิจฉาชีพมันก็หลายกันค่ะ
มันสิไหวแล้วนั่งเข้ามา
ก็มันว่ายแล้วนี่นะมันมันบ่สิละมันว่ายแล้วเห็นบ่เห็นบ่
แต่ก็ยังให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะเบิ่งบรรยากาศรอบข้างเนาะให้พี่น้องเบิ่งปูใส่ไปพุ่น ใส่เบิ่งย่ายก็ได้นาซีดนาเรื่อง
มึง
ทั้งหอบทั้งหิว
อันสภาพ
ใส่ทอด
สภาพอันซากุระดอกซากุระกับหนาไม่ใหญ่หน่อยนี่ก็ซ้ำกันแล้วค่ะกำลังหลวงโรย <laughs> หาเรื่องถึกถือหาเรื่องถึกเตะได้นี่
เดี๋ยวสิไปเข้าห้องน้ำแป้งหนาท่าปากจังหน่อยเลยไปงานยูทูบแบบสวยๆสุดเดิมเนี่ยชอบพูดตอน
ลิปสติกน้ำเด้อแป้งน้ำเด้อบ่เดี๋ยวยังมา
เอาเอามาเพื่ออยู่หรอก
แล้วเขาว่าดอกซากุระ มันเป็นดอกซากุระเป็นจังซี่บ่คะแม่ปู่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยไปญี่ปุ่นเกาหลีเนาะ
มือแรกมึงตาแลตาเขียว
เออนั่นพลีชีพพลีชีพ พลีชีพให้ค่ะนี่แม่ปูกำลังเริ่มอาการแล้วค่ะเพราะว่าเกสรดอกไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการ อัดยาอย่างเต็มที่เลยค่ะแม่ปูแพ้ละอองมันมาไตนี่ เต็มที่ให้ เห็นบ่คะ แล้ว แม่ปูซูมให้เบิ่ง ซูมให้ดูซิว่าดอกมันเป็นยังไงมันคือของญี่ปุ่นบ่ค่ะ ดอกมันเป็นจังซี่บ่ อืมคนว่ามันหนอน เอาพ่อหอมปากหอมคอนะคะ แม่ปูหายใจบ่ออกละ กลีบล่วงลงมาละตายแล้วบัดนี้จ้ะ กลับไปไปอัดยาย่างคักเลยค่ะ <laughs>